วันนี้เราก็พามากินปลานะคะทำเมี่ยงปลานะคะ ปลานี้เนื้ออร่อยดีนะคะ ไม่แน่ใจว่าชื่อปลาอะไรนะ เนี่ยเนื้ออร่อยมาก แล้วก็ เข้าเตาอบเลย นี่นะคะ น้ำจิ้มก็ทำเอง น้ำจิ้ม อืม อร่อย อืม เนื้อปลาอันนี้อร่อยดีจัง เนี่ย ซื้อมาสองตัว นี่นะคะ เนื้อเขา แล้วก็หมั่งแล้วก็ เข้าเตาอบประมาณยี่สิบนาทีนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เนี่ย นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวไปกินก่อนนะคะ ก็ทำเมี่ยงปลากินเนาะง่ายๆนะคะ นี่นะคะ ก็เราก็ห่อกับผักนะคะ เมี่ยงปลานะคะ น้ำจิ้มก็ นี่เนื้อปลาอร่อยมาก ไม่มีก้างเลยอะ มีก้างแต่ว่ามันไม่มีก้างแซมนะคะ